ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ตัวเงินตัวทอง โหวิ่งลงน้ำเลย โอ้โห เท่าจระเข้ ตัวลงน้ำตุ่มเลยจ้ะพี่น้อง ตัวเงินตัวทอง มื้อนี้มีแดดจ้ะพี่น้อง โอ้ยตกใจ